หน้าแฉะหมดเลยครับตอนนี้ นี้เราก็มาอยู่กันที่เขื่อนเชี่ยวหลานกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอนั่งเรือไปชมความมหัศจรรย์ของเขื่อนนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกจุดเช็คอินที่ใครมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นตั๋วเข้าอุทยานนะฮะ ขึ้นเรือเรียบร้อยนะฮะ เรากำลังจะออกไปเที่ยวตามจุดต่างๆบนเขื่อนกันนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละจุดจะสวยขนาดไหนนะฮะ สวยมากบรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงท่าเรือจุดที่เราจะไปถ้ำปะการังกันแล้วนะฮะ ฝนตกด้วยตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินไปอีกสักพักหนึ่งครับ เราก็จะถึงจุดที่จะต้องขึ้นแพไม้ไผ่แล้วนะฮะ ตอนนี้ขึ้นแพไปแล้วนะครับอ่า อ่า ตอนนี้เราก็อยู่บนแพไม้ไผ่กันแล้วนะครับ เรากำลังจะล่องแพไม้ไผ่ไปที่ ไปที่ถ้ำปะการังใช่ไหม ใช่ครับ อ่า ดูวิวดิ สวยจริงๆนะฮะ เรานั่งแพไม้ไผ่มาประมาณสิบนาทีนะครับ เราก็มาถึงถ้ำปะการังกันแล้วครับ ตอนนี้กำลัง เดินขึ้นไปยังบนถ้ำนะครับนี่ และแล้วฝนก็ตกด้วยจ้าทริปนี้มากับฝนนะฮะ นี่นะครับ เราต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้าไปด้านในนะครับ มืดมากเลยฮะ ต้องใช้ไฟส่องนะครับ พี่เขาส่องไฟนำทางเราไปแล้วนะครับ ถ้าหายนี่คืออยู่ตามซอกเลยนะฮะ
แล้วพวกหินงอกหินย้อยพวกนี้มันมันโตขึ้นมาคล้ายกับภูเขาที่เนี่ยจะเป็นภูเขาหินปูนทั้งหมด
นี่จุดนี้นะครับเจอแล้วนะครับ ครับ
อายุของมันเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปี เกินสามมิลครับ
นี่นะครับที่หินที่เขาเรียกว่าปะการังนะฮะลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆปะการังนะครับ นี่ครับไฮไลท์ไฮไลท์คล้ายๆน้องช้างเลยนะครับ
มันวาวอยู่อันเดียวนะ หินน้อย
หินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อยครับ ว้าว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 
ไม่ได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแสงก็สามารถจะผ่านได้ถ้าพี่มันยืนฝั่ง
เป็นเพราะว่ามันตายหรือเปล่าครับหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ ก็คือมันจะเป็นโพรงในเนื้อหินเยอะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ แล้วก็เป็นอีกไฮไลท์ของเขื่อนเชี่ยวหลานเลยนะครับ ที่เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวนะครับ ต้องมาเที่ยวถ้ำปะการังให้ได้นะฮะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้อย่างสวยงามเลยนะฮะไปเที่ยวจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่ามาที่นี่แล้วที่เที่ยวเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ อีกจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเขื่อนนะครับ ก็คือถ้ำประกายเพชรนั่นเองนะครับ ที่ใครมาเที่ยวจะต้อง มาชมความสวยงาม ในภายในถ้ำกันนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำประกายเพชรกันแล้วนะฮะ และนี่ก็เป็นบริเวณหินงอกหินย้อยนะว้าวนี่ภายในถ้ำนะครับ อีกจุดแลนด์มาร์คสำคัญแล้วครับ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของคนที่มาเที่ยวเขื่อนเลยนะครับ ก็คือเขาสามเกลอนั่นเอง เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปตามเขาดีกว่านะครับ ว่าจะออกมาสวยเหมือนเขากันหรือเปล่านะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ไม่อยากมาเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานแบบค้างคืนนะครับ แนะนำให้มาแบบ one day trip แบบผมนะครับ สถานที่ที่เราไปในวันนี้นะครับ ก็จะมีทะเลใน ห้าร้อย ไร่นะฮะ ถ้ำปะการังนะครับ เขาสามเกลอถ้ำประกายเพชรนะครับ แต่สิ่งที่ Amazing และผมชอบมากๆนะครับ ก็คือทะเลใน ห้าร้อย ไร่นะครับ แล้วก็ถ้ำปะการังนะครับสายธรรมชาตินี่แบบ ต้องติดใจแน่นอนนะครับ และทริปวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจวิศวะพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย